สวัสดีค่ะ คลิปนี้แพรวจะพาทำข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดสามสีค่ะ เปลี่ยนจากข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดธรรมดาให้กลายเป็นข้าวต้มมัดสามสี เพิ่มความสวยงามน่าซื้อน่าทานมากยิ่งขึ้นค่ะ สีเขียวใบเตย สีขาวธรรมชาติ แล้วก็สีม่วงอัญชันค่ะ ทำออกมาแล้วสีสวย น่าซื้อน่าทานแบบนี้เลยนะคะ ข้าวเหนียวนุ่มหอมหวานมันกำลังดี อร่อยสุดๆเลยละค่ะ พร้อมเคล็ดลับวิธีการห่อให้แน่นดีไม่มีหลุดค่ะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ ส่วนผสมเคล็ดลับวิธีการทำมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นให้เรานำข้าวเหนียว มาล้างซาวน้ำสักสองสามรอบ ให้สะอาดหมดเกลี้ยงดีก่อนนะคะ พอเราล้างข้าวเหนียวของเราสะอาดหมดเกลี้ยงดีแล้ว ให้เทน้ำทิ้งค่ะ แล้วก็เปิดน้ำใส่ให้ท่วมตัวข้าวเหนียวดีเลยนะคะ พอเปิดน้ำใส่ท่วมข้าวเหนียวดีแบบนี้แล้ว ให้เราแช่ต่ออีกประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงให้ข้าวนิ่มได้ที่ดีก่อนนะคะ พอเราแช่ข้าวเหนียวของเราครบเวลา สี่ ชั่วโมงได้แล้วนะคะ ซาวเบาๆ แล้วก็เทใส่ตะแกรงพักสะเด็ดน้ำไว้ค่ะ พักสะเด็ดน้ำไว้ให้ดีก่อนนะคะ พอสะเด็ดน้ำแล้วให้เรานำไปตักแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกันค่ะ เพราะว่าเราจะทำข้าวต้มมัดสามสีนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการผัดข้าวต้มผัดของเราต่อเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่กะทิลงไปค่ะ ใครใช้กะทิสดให้ใช้ส่วนหัว ใครใช้กะทิกล่องใช้ได้เลยนะคะ ตามด้วยข้าวที่เราล้างพักสะเด็ดน้ำไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ มันคนตลอดคนเรื่อยๆค่ะ ผัดต่อจนข้าวเหนียวดูดซึม เอาน้ำกะทิจนหมดเกลี้ยงดีเลยนะคะ พอเราผัดจนข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำกะทิจนแห้งดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรานำน้ำใบเตยที่เราคั้นไว้ใหม่ๆหอมๆมาเทใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเราคนจนข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำใบเตยแห้งดีแบบนี้แล้วนะคะ สีที่ได้จะขึ้นอยู่กับสีของน้ำใบเตยของแต่ละคนที่เลือกมาใช้ค่ะ ถ้าเกิดสีของน้ำใบเตยของใคร สีไม่สวยสามารถเติมแต่งด้วยสีผสมอาหารเพิ่มไปตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานปรับลดได้ตามชอบค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็เกลือติด คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีค่ะ พอเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ก็จะได้ข้าวเหนียว สีเขียวใบเตย หอมแล้วก็สีสวยดีแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของสีม่วงอัญชันกันต่อเลยนะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วย ข้าวเหนียวค่ะ มันคนตลอดคนเรื่อยๆค่ะ ผัดต่อจนข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำกะทิให้หมดเกลี้ยงดีก่อนนะคะ พอเราคนจนข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำกะทิแห้งได้ที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำอัญชัน ที่ต้มไว้ลงไปได้เลยค่ะ คนให้เข้ากันดีค่ะ พอเราคนจนข้าวดูดซึมเอาน้ำดอกอัญชันแห้งได้ที่ดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานก็ปรับลดได้ตามชอบเหมือนกันนะคะ ตามด้วยเกลือตัดหวานนิดหน่อยค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายดีค่ะ พอเรากวนจนข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำตาลหมดเกลี้ยงดีแล้ว แห้งดีแล้ว สีที่ได้จะขึ้นอยู่กับสีของน้ำดอกอัญชันของแต่ละคนที่เลือกมาใช้นะคะ ถ้าเกิดสีไม่สวยสามารถปรับแต่งเพิ่มสีผสมอาหารสีม่วง ผสมกับสีชมพูบานเย็นไป ตามชอบได้เลยนะคะ พอได้สีสวยตามต้องการแล้วก็นำไปเทใส่ชามพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเราก็จะมาผัดข้าวในส่วนของสีขาวธรรมชาตินะคะ ตั้งกระทะเปิดเตาใส่กะทิลงไปค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ การที่เราเติมน้ำเปล่าเข้าไปด้วยความเข้มข้นหอมมันจะได้เท่าๆกันทั้งสามสีนะคะ มันคนตลอดคนเรื่อยๆ กวนต่อจนข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำกะทิให้หมดเกลี้ยงดีเลยนะคะ พอเรากวนจน ข้าวเหนียวดูดซึมเอาน้ำกะทิหมดเกลี้ยงจนแห้งดีแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือตัดหวานนิดหน่อยค่ะ คนให้เกลือให้น้ำตาลละลายเข้ากันดีเลยค่ะ พอเรากวนจนทุกอย่าง เข้ากันดีแล้ว แห้งได้ที่ดีแล้วนะคะ ปิดเตาแล้วก็นำไปเทใส่ชามพักไว้ค่ะ สีขาวธรรมชาติก็เงาสวยหอมมันอร่อยเหมือนกันนะคะ พอเราทำข้าวเหนียวสามสีของเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเตรียมในส่วนของกล้วยนะคะ กล้วยน้ำว้าสุกงอมกำลังดีค่ะ ถ้าเกิดงอมเกินก็จะหวานเกิน เวลานึ่งนานก็จะเละได้นะคะ แต่ใครชอบงอมมากงอมน้อยก็แล้วแต่ตามชอบเลยค่ะ ถ้าลูกไม่ใหญ่มากก็ตัดแบ่งครึ่งค่ะ ใครจะตัดแบ่งครึ่งแค่นี้ก็ได้ หรือจะตัดแบ่งเป็นสี่ซีกแบบนี้ก็ได้ เลือกเอาตามชอบได้เลยค่ะ แล้ววันนี้แพรจะใส่ถั่วดำต้มสุกด้วยนะคะ ถั่วดำต้มสุกตามตลาดทั่วไปมีขายค่ะแบบต้มสำเร็จ ถ้าเกิดใครอยากต้มเองก็แช่น้ำให้นิ่ม แล้วก็ต้มให้สุกนุ่มได้ที่ตามที่ต้องการเลยนะคะ ส่วนใบตอง เราจะทำใบตองสองไซส์ค่ะ ใบตองไซส์ใหญ่กว้างประมาณ แปดถึงเก้า นิ้ว ตัดหัวตัดท้ายนะคะ ผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดหน้าหลังออกให้หมดให้เกลี้ยงดีเลยค่ะ แล้วก็ใบตองไซส์เล็กประมาณ ห้าถึงหก นิ้วค่ะ ตัดหัวท้ายแบบนี้เหมือนกัน แล้วสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือตอกค่ะ มีขายตามตลาดสดทั่วไปลองถามดูนะคะ แช่น้ำให้นิ่มแล้วก็มาฉีกแบ่งครึ่งให้ไม่ใหญ่มากค่ะ เวลาจะห่อให้เรานำใบตองไซส์ใหญ่วางลงไปค่ะ ตามด้วยใบตองไซส์เล็ก หันประกบหน้าเข้าหากันสลับหัวท้ายค่ะ แล้วให้เราตักข้าวเหนียว ใส่ลงไปค่ะ โดยเราจะใส่สีม่วง สีขาว แล้วก็ตามด้วยสีเขียวค่ะ ตามด้วยกล้วยน้ำว้าใส่ลงไปตรงกลางค่ะ แล้วเราจะนำข้าวเหนียว สีม่วง สีขาว แล้วก็สีเขียวใบเตยมาโปะใส่ข้างบนไปอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย ถั่วดำต้มสุกค่ะ มากน้อยใส่ไปตามชอบได้เลยค่ะ พอใส่ทุกอย่างครบดีแบบนี้แล้วให้เราจับชายใบตอง สองข้างรวบขึ้นเข้าหากันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ บีบๆกดๆให้เข้าที่ดีหน่อย จากนั้นจับชายใบตองพับลงมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม พับนะคะ แล้วก็ จับทำเป็นจีบ ให้สวยงามแล้วก็พับชายลงค่ะ ก็จะได้ทรงนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะ จับทำเป็นจีบให้แหลมให้สวยดี แล้วก็บีบๆกดๆให้เข้าที่ดีก่อน แล้วก็พับชายลงมา ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ แล้วเราจะทำอีกอันนึงนะคะ นำใบตองเล็กใบตองใหญ่ประกบหน้าเข้าหากัน วางสลับหัวท้ายค่ะ ตักข้าวสีม่วง ตามด้วยสีขาว แล้วก็ตามด้วยสีเขียวใบเตยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็กล้วยน้ำว้าสุกค่ะ โปะข้างบนด้วยข้าวเหนียว สีม่วง สีขาว แล้วก็ตามด้วยสีเขียวใบเตยค่ะ ถั่วดำต้มสุก ลงไปมากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ พอเราได้แบบนี้แล้ว จับชายใบตองสองข้างรวบขึ้นเข้าหากันค่ะ บีบๆกดๆให้เข้าที่ดีหน่อย พอเข้าที่ดีแล้ว จับชายใบตอง พับลงมาหนึ่ง สอง สาม แล้วก็ จับทำเป็นจีบให้แหลมให้ตึงสวยดี แล้วก็พับชายลงมาค่ะ กลับขึ้นมาอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะคะ จับทำเป็นจีบ บีบบีบกดกด ให้เข้าที่ดีนิดนึงก่อน แล้วก็พับชายลงมาค่ะ ก็จะได้ ข้าวต้มมัด ก็จะได้ข้าวต้มมัดสองอันแบบนี้ค่ะ แล้วให้เรา ใช้ตอก จับรวบชายเข้าหากันค่ะ กดลงให้แน่นดี นิ้วโป้งจิกไว้ แล้วก็เอาข้าวต้มมัดหมุนหนึ่ง สอง สาม ให้ล็อกเข้าที่ดีก่อน แล้วก็ใช้มือหมุนหนึ่ง สอง สาม ปึ๊บ สอดเสียบเก็บไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วให้เราใช้ตอกอีกอันหนึ่ง มา มัด ให้แน่นดีนะคะ นิ้วโป้งจิกไว้ก่อน ข้าวต้มมัดหมุน หนึ่ง สอง สาม พอเข้าที่แล้วใช้มือหมุน หนึ่ง สอง สาม ชายที่เหลือสอดเสียบ เก็บไปฝั่งตรงข้ามค่ะ แล้วก็ ดึง ชายตอกให้สุดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ชายตอกยาวเกิน ตัดแต่งออกให้สวยงามค่ะ ใครจะเหลือชายอีกข้างหนึ่งไว้หิ้วแบบนี้ก็ได้ หรือจะตัดแต่งออกให้ สวยงามเท่ากันแบบนี้ก็ได้ค่ะ แค่นี้เราก็ได้ข้าวต้มมัดสามสีประกบกันสวยงามดีแบบนี้ละค่ะ แน่นดีไม่มีหลุดนะคะ วิธีห่อง่ายๆสีสวยค่ะ ใครยังไม่เคยทำยังไม่ถนัดยังห่อไม่สวย ลองฝึกทำบ่อยๆ เดี๋ยวก็สวยเองนะคะ นำไปเรียงใส่ซึ้งเตรียมนึ่งได้เลยค่ะ พอเราห่อข้าวต้มมัดของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาเรียงใส่ซึ้ง วางลงแบบนี้นะคะ เคล็ดลับทำให้ข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดของเราไม่แฉะค่ะ ปิดฝาซึ้งแล้วก็นึ่งต่ออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง หรือจนกว่าข้าวต้มมัดของเราจะสุกเหนียวนุ่มได้ที่ดีตามต้องการเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดและความหนาของแต่ละคนที่ทำค่ะ พอเรานึ่งข้าวต้มมัดของเราเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งได้แล้วนะคะ เปิดฝาดูค่ะ สวยงามน่าทานสุดๆเลยนะคะ ข้าวต้มมัดข้าวต้มผัดของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันค่ะ นี่สีม่วงอัญชัน สีขาวธรรมชาติ แล้วก็สีเขียวใบเตยค่ะ มี ถั่วดำต้มสุกด้วยนะคะ นี่ ข้าวต้มมัดสามสีสวยงาม น่าซื้อน่าทานสุดๆเลยล่ะค่ะ อืม ข้าวต้มผัดสามสีของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมทานพร้อมขายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูกันค่ะ อื อืม ข้าวเหนียวนุ่ม หอมหวานมันกำลังดี อร่อยสุดๆเลยล่ะค่ะ ลองไปทำดูนะคะ สูตรนี้เด็ดมากๆ รับรองอร่อยแน่นอนค่ะ ทำกินทำขายได้เลยค่ะ พร้อมวิธีการห่อง่ายๆสีสวยให้แน่นดีไม่มีหลุดค่ะ เคล็ดลับวิธีการนึ่ง ให้ข้าวเหนียวนุ่มไม่แฉะนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแพรวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ